คำเป็นคำตายเป็นเช่นไรหรือไงเจ้า อธิบายให้เข้าใจ ว่าคำเป็นเหล่านี้สระมีเสียงยาวเสมออำไอไอเอาจำไว้นะเธอ ตัวสะกดจะเจอทั้งหมดห้ามาตรา กงกลกงเกยเกลนะเพื่อนจ๋าจงจำไว้ว่านั่นคือนมยวง ส่วนคำตายนั้นจดจำให้ขึ้นใจ เสียงสระนั้นใส มีเสียงสั้น ตัวสะกดเหล่านั้นจำไว้สามมาตรา จำได้ไหมกกดกบไงเธอ จำไว้เพื่อนเกลอจงจำขึ้นใจ มันง่ายใช่ไหมโปรดจำไว้เธอ จำไว้เสมอกับบทคำตาย จำกันได้ไหมคำเป็นคำตาย มันช่างง่ายได้จำไว้ให้ดี คราวนี้ต้องจำให้ได้ จะเข้าใจทำได้ทันที ข้อสอบยากไหมทำได้เต็มที่ เพราะเราโชคดี ได้เรียนคำเป็นคำตาย